สิบ อสุภสูตรว่าด้วยสุภมานพเรื่องมานพชื่อสภะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จดับขันธปรินิพพานไปไม่นาน ท่านพระอานนท์พำนักอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถีสมัยนั้น สุภมานพโตเทยบุตร มีกิจธุระพำนักอยู่ในกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น สุภมานพโตเทยบุตรเรียกมานพคนหนึ่งมาสั่งว่า มานี่แน่พ่อหนุ่ม เธอจงเข้าไปหาพระสมณะชื่ออานนท์ แล้วเรียนถามพระสมณะชื่ออานนท์ถึงสุขภาพ ความมีโรคอาพาธน้อย กับปลี้กับเปล่า มีพลานามัยสมบูรณ์ อยู่สำราญตามคำของเราว่า สุภมานพโตเทยบุตรถามท่านพระอานนท์ถึงสุขภาพ ความมีโรคาพาธน้อย กระปี้กระเป๋า มีพลานามัยสมบูรณ์อยู่สำราญ และเธอจงเรียนขอท่าน พระอานนท์โปรดอนุเคราะห์สละเวลาเข้าไปเยี่ยม สุภมานพโตเทยบุตรบ้าง มานพนั้นรับคำของสุภมานพ โตเทยบุตรแล้วเข้าไปหาท่านพระอานนท์ สนทนากันพอคุ้นเคยดีแล้วจึงนั่งลงณที่สมควรแล้วกล่าวว่า สุภมานพโตเทยบุตร ถามท่านพระอานนท์ถึงสุขภาพ ความมีโรคาพาธน้อย กระปี้กระเป๋า มีพลานามัยสมบูรณ์อยู่สำราญ และสั่งมาว่า ขอท่านพระอานนท์โปรดอนุเคราะห์ สละเวลาเข้าไปเยี่ยมสุภมานพโตเทยบุตรบ้าง เมื่อมานพนั้นกล่าวอย่างนี้ ท่านพระอานนท์ตอบว่า เวลานี้ไม่เหมาะ วันนี้อาตมาดื่มยาถ่ายเข้าไปแล้ว เอาไว้พรุ่งนี้ เมื่อมีเวลาอาตมาจะเข้าไปเยี่ยม เขารับคำของท่านพระอานนท์แล้ว ลุกจากที่นั่งกลับไปหาสุภมานพโตเทยบุตร บอกว่า ข้าพเจ้าได้บอกท่านพระอานนท์ตามคำของท่านว่า สุภมานพ ไปเยี่ยมสุภมานพโตเทยบุตรบ้าง เมื่อข้าพเจ้ากล่าวอย่างนี้ ท่านพระอานนท์ตอบว่า วันนี้ไม่เหมาะ เมื่อมีเวลาอาตมาจะเข้าไปเยี่ยม ข้าพเจ้าได้ดำเนินการ ให้ท่านพระอานนท์สละเวลามาฉันในวันพรุ่งนี้ด้วยเหตุดังว่ามานี้ ครั้นล่วงราตรีนั้น ยามเช้า ท่านพระอานนท์ครองอัตรวาสก ถือบาตรและจีวร มีพระเจตกะเป็นปัจฉาสมณะ เข้าไปยังนิเวศของสุภมานพโตเทยบุตรแล้วนั่งบนอาสนะที่เขาปูไว้ สุภมานพโตเทยบุตรเข้าไปหาท่านพระอานนท์สนทนากันพอคุ้นเคยดีแล้ว นั่งลงณที่สมควรแล้วถามว่า ท่านพระอานนท์เป็นพระอุปถาก อยู่เฝ้าใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท ของท่านพระโคดมมานาน ท่านอานนท์คงจะทราบธรรมที่ท่านพระโคดมตรัสสรรเสริญ และทรงให้ประชาชนสมาทานตั้งมั่นอยู่ ท่านอานนท์ ธรรมเหล่าไหนหนอแลที่ท่านพระโคดมตรัสสรรเสริญ และทรงให้ประชาชนสมาทานตั้งมั่นอยู่ ท่านพระอานนท์ตอบว่า มานพ พระผู้มีพระภาคตรัสสรรเสริญ และทรงให้ประชาชนสมาทานตั้งมั่นอยู่ในขันธ์สามแล ขันธ์สามอะไรบ้าง คืออริยศีลขันธ์ อริยสมาธิขันธ์ อริยปัญญาขันธ์ พระผู้มีพระภาคตรัสสรรเสริญและทรงให้ประชาชนสมาทานตั้งมั่นอยู่ในขันธ์สามนี้แล ศีลขันธ์ เขาถามว่าอริยศีลขันธ์ที่ท่านพระโคดมตรัสสรรเสริญและทรงให้ประชาชนสมาทานตั้งมั่นอยู่เป็นอย่างไร ท่านอานนท์ ท่านพระอานนท์ตอบว่า มานพ พระตถาคตเสด็จอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เป็นพระอรหันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก ทรงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน คหบดี บุตรคหบดี หรืออนุชน ในตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ได้สดับธรรมนั้นแล้วเกิดศรัทธาในพระตถาคต เมื่อมีศรัทธาย่อมตระหนักว่า การอยู่ครองเรือนเป็นเรื่องอึดอัด เป็นทางแห่งธุลี การบวชเป็นทางปลอดโปร่ง การที่ผู้ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงดุจสังขัด ไม่ใช่ทำได้ง่าย ทางที่ดีเราควรโกนผม และนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิต ต่อมาเขาละทิ้งกองโภคสมบัติน้อยใหญ่ และเครือญาติน้อยใหญ่ โกนผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิต เมื่อบวชแล้วอย่างนี้ สำรวมด้วยการสังวรในพระปาติโมกข์ เพียบพร้อมด้วยมารยาทและโคจร เห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบท ประกอบด้วยกายกรรม วจีกรรม อันเป็นกุศล มีอาชีวะบริสุทธิ์ สมบูรณ์ด้วยศีล คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย สมบูรณ์ด้วยสติสัมปชัญญะ เป็นผู้สันโดษ ภิกษุชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางทันทาวุธและสัตราวุธ มีความละอาย มีความเอ็นดู มุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ ข้อนี้จัดเป็นศีลของภิกษุอย่างหนึ่ง ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพผิดทางด้วยเดรัจฉานวิชา เช่น ที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางพวก ฉันโภชนาหารที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังเลี้ยงชีพผิดทางด้วยเดรัจฉานวิชาอย่างนี้ คือทำพิธีบนบาน พิธีแก้บน ไร่มนต์ขับผี ตั้งศาลพระภูมิ ทำกระเทยให้เป็นชาย ทำชายให้เป็นกระเทย ทำพิธีปลูกเรือน พิธีบวงสรวงพื้นที่ พ่นน้ำมนต์ รดน้ำมนต์ พิธีบูชาไฟ ปรุงยาสำรอก ยาถ่าย ยาแก้โรคลมตีขึ้นเบื้องบน ยาแก้โรคลมตีลงเบื้องต่ำ ยาแก้ปวดศีรษะ น้ำมันหยอดหู น้ำมันหยอดตา ยานัด ยาหยอดตา ยาป้ายตา เป็นหมอตา หมอผ่าตัด หมอรักษาเด็ก การให้สมุนไพรและยา การใส่ยาแล้วล้างออกเมื่อโรคหาย ข้อนี้จัดเป็นศีลของภิกษุอย่างหนึ่ง ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ ย่อมไม่ประสบภัยอันตรายจากสำรวมในศีลเลย เปรียบเหมือนกษัตริย์ผู้ได้รับมูรธาภิเษกเป็นพระราชา กำจัดข้าศึกได้แล้ว ย่อมไม่ประสบภัยอันตรายจากข้าศึกเลย ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยอริยศีลขันธ์อย่างนี้ ย่อมเสวยสุขอันไม่มีโทษในภายใน มานพ ภิกษุชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างนี้แล มานพ อริยศีลขันธ์ที่พระผู้มีพระภาคตรัสสรรเสริญ และทรงให้ประชาชนสมาทานตั้งมั่นอยู่เป็นอย่างนี้ ในพระธรรมวินัยนี้ยังมีกรณียกิจที่ต้องปฏิบัติยิ่งขึ้นไปกว่าขั้นอริยศีลขันธ์นี้อีก เขากล่าวว่า น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ อริยศีลขันธ์บริบูรณ์แล้ว ไม่ใช่ไม่บริบูรณ์ ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นอริยศีลขันธ์ที่บริบูรณ์อย่างนี้ ในสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนอกจากพระศาสนานี้เลย สมณพราหมณ์เหล่าอื่นนอกพระศาสนานี้ เห็นอริยศีลขันธ์ที่บริบูรณ์อย่างนี้ในตน ก็จะพอใจว่า เพียงแค่นี้พอแล้ว เพียงแค่นี้สำเร็จแล้ว เราได้บรรลุสามัญญคุณแล้ว ไม่มีกรณียกิจที่ต้องปฏิบัติยิ่งขึ้นไปกว่าขั้นนี้อีก แต่ท่านยังบอกว่า ในพระธรรมวินัยนี้ ยังมีกรณียกิจที่ต้องปฏิบัติยิ่งขึ้นไปกว่าขั้นอริยศีลขันธ์นี้อีก อริยสมาธิขันธ์ อริยสมาธิขันธ์ที่ท่านพระโคดมตรัสสรรเสริญ และทรงให้ประชาชนสมาทานตั้งมั่นอยู่เป็นอย่างไร ท่านอานนท์ ท่านพระอานนท์ตอบว่า มานพ ภิกษุชื่อว่าคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปด้วยตาแล้วไม่รวบถือ ไม่แยกถือ ย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมในจักขุนทรีย์ หรือเมื่อไม่สำรวม แล้วก็จะเป็นเหตุให้ถูกบาป อกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษาจักขุนทรีย์ ถึงความสำรวมในจักขุนทรีย์ ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ แล้วไม่รวบถือ ไม่แยกถือย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมในมนินทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จะเป็นเหตุให้ถูกบาปอกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษามนินทรีย์ ถึงความสำรวมในมนินทรีย์ ภิกษุผู้ประกอบด้วยความสำรวมอินทรีย์อันเป็นอริยะนี้ ย่อมเสวยสุขที่ไม่ระคนกับกิเลสในภายใน มานพ ภิกษุชื่อว่าคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้แล มานพ ภิกษุชื่อว่าประกอบด้วยสติสัมปชัญญะเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ทำความรู้สึกตัวในการก้าวไป การถอยกลับ การแลดู การเหลียวดู การคู้เข้า การเหยียดออก การครองสังคติบาทและจีวร การฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การเดิน การยืน การนั่ง การนอน การตื่น การพูด การนิ่ง มานพ ภิกษุชื่อว่าประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ เป็นอย่างนี้แล มานพ ภิกษุชื่อว่าผู้สันโดษเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ สันโดษด้วยจีวรพอคุ้มร่างกาย และบิณฑบาตพออิ่มท้อง จะไปณที่ใดๆ ก็ไปได้ทันทีเหมือนนกบินไป ณที่ใดๆก็มีแต่ปีกและภาระ มานพ ภิกษุชื่อว่าผู้สันโดษเป็นอย่างนี้แล ภิกษุนั้นประกอบด้วยอริยศีลขันธ์ อริยอินทรียสังวร อริยสติ สัมปชัญญะ และอริยสันโดษอย่างนี้แล้ว พักอยู่ณเสนาสนะเงียบสงัด คือป่าโคนไม้ ภูเขา ซอกเขา ถ้ำ ป่าช้า ป่าชัด ที่แจ้ง ลอมฟาง เธอกลับจากบิณฑบาตภายหลังฉันอาหารเสร็จแล้ว นั่งขัดสมาธิตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอละอภิชฌา ในโลก มีใจปราศจากอภิชฌาอยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอภิชฌา และความมุ่งร้ายคือพยาบาท มีจิตไม่พยาบาทมุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความมุ่งร้าย คือความพยาบาท ละถีนมิทธะ ปราศจากถีนมิทธะ กำหนดแสงสว่าง มีสติสัมปชัญญะอยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์ จากถีนมิทธะ ละอุทธัจจกุกุจจะ เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตสงบอยู่ภายใน ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทธัจจกุกุจจะ ละวิจิกิจฉา ข้ามวิจิกิจฉาได้แล้ว ไม่มีวิจิกิจฉาในกุศลธรรมอยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉา อุปมานิวรณ์ห้า เปรียบเหมือนคนกู้หนี้มาลงทุนจนประสบความสำเร็จ ใช้หนี้เก่าเป็นต้นทุนจนหมด เก็บกำไรที่เหลือไว้เป็นค่าเลี้ยงดูบุตรภรรยา เขาคิดว่าเมื่อก่อนเรากู้หนี้มาลงทุน การงานสำเร็จผลดี ได้ใช้หนี้เก่าที่ยืมมาลงทุนหมดแล้ว กำไรยังมีเหลือไว้เป็นค่าเลี้ยงดูบุตรภรรยา เพราะความไม่มีหนี้สินเป็นเหตุ เขาจึงได้รับความเบิกบานใจและความสุขใจ เปรียบเหมือนคนไข้อาการหนัก บริโภคอาหารไม่ได้ ไม่มีกำลัง ต่อมาหายป่วยบริโภคอาหารได้ กลับมีกำลัง เขาคิดว่าเมื่อก่อนเราป่วยอาการหนัก บริโภคอาหารไม่ได้ ไม่มีกำลัง เวลานี้หายป่วย บริโภคอาหารได้ มีกำลังเป็นปกติ เพราะหายจากโรคเป็นเหตุ เขาจึงได้รับความเบิกบานใจและความสุขใจ เปรียบเหมือนคนต้องโทษถูกคุมขังในเรือนจำ ต่อมาพ้นโทษออกจากเรือนจำโดยสวัสดิภาพ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เขาคิดว่าเมื่อก่อนเราต้องโทษถูกคุมขังในเรือนจำ เวลานี้พ้นโทษออกจากเรือนจำโดยสวัสดิภาพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เพราะการพ้นจากเรือนจำเป็นเหตุ เขาจึงได้รับความเบิกบานใจและความสุขใจ เปรียบเหมือนคนที่ตกเป็นทาส พึ่งตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งผู้อื่น จะไปไหนตามใจชอบก็ไม่ได้ ต่อมาพ้นจากความเป็นทาส พึ่งตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งผู้อื่น เป็นไทยแก่ตัวเอง จะไปไหนก็ได้ตามใจชอบ เขาคิดว่าเมื่อก่อนเราเป็นทาส พึ่งตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งผู้อื่น จะไปไหนตามใจชอบก็ไม่ได้ เวลานี้พ้นจากความเป็นทาส พึ่งตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งผู้อื่น เป็นไทยแก่ตัวเอง จะไปไหนก็ได้ตามใจชอบ เพราะความเป็นไทยแก่ตัวเองเป็นเหตุ เขาจึงได้รับความเบิกบานใจและความสุขใจ เปรียบเหมือนคนมีทรัพย์สมบัติ เดินทางไกลกันดาร หาอาหารได้ยากมีภัยเฉพาะหน้า ต่อมาข้ามพ้นทางกันดารถึงหมู่บ้านอันสงบร่มเย็น ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ เขาคิดว่าเมื่อก่อนเรามีทรัพย์สมบัติ เดินทางไกลกันดารหาอาหารได้ยาก มีภัยเฉพาะหน้า เวลานี้ข้ามพ้นทางกันดารถึงหมู่บ้านอันสงบ ร่มเย็นปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ เพราะการพบ ภูมิสถานอันร่มเย็นเป็นเหตุ เขาจึงได้รับความเบิกบานใจ และความสุขใจ มานพ ภิกษุพิจารณาเห็นนิวรณ์ห้า ที่ตนยังละไม่ได้ เหมือนหนี้โรคเรือนจำความเป็นทาส และทางไกลกันดาร มานพ ภิกษุพิจารณาเห็นนิวรณ์ห้าที่ตนละได้แล้ว เหมือนความไม่มีหนี้ ความไม่มีโรค การพ้นโทษจากเรือนจำความเป็นไทยแก่ตัวเอง และภูมิสถานอันสงบร่มเย็น เมื่อภิกษุนั้นพิจารณาเห็นนิวรณ์ห้าที่ตนละได้แล้ว ย่อมเกิดความเบิกบานใจ เมื่อเบิกบานใจก็ย่อมเกิดปีติ เมื่อใจมีปีติกายย่อมสงบ เมื่อมีกายสงบย่อมได้รับความสุข เมื่อมีความสุขจิตย่อมตั้งมั่น